คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Egypt Book นะทุกคนก็มาเจอกันสายๆนะทุกคนไม่เช้าเท่าไหร่ตอนแรกจะบอกว่าเช้าอ่ะมากันในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะเป็นรอบ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเนาะมีสองค่ายนะ PG กับ บี เอ็น จี Game นะทุกคน อ่ะตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งแล้วนะทุกคน โอเค อ่ะ เหมือนเดิมสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะ อ่ะ ก็เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มนะคะทุกคน แต่ว่าอ่ะช่วงนี้ทุกคนก็จะเห็นแต่ว่ามาจองหนึ่งและมาจองสองนะ ก็คือมีทุกวันนะ แล้วก็ทุกเวลาจริงๆนะสำหรับเกมนี้ อ่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนสี่ร้อยบาทนะ อ่ะวันนี้ขอเล่นเบ็ดลูกรักหน่อยนะ เบ็ดแปด นานๆทีจะเล่นเบ็ดแปดนะ กะว่าจะมาหาทุนซื้อเบ็ดแปดนะทุกคน เราไม่ได้เตรียมทุนมาเพื่อซื้อเบ็ดแปดเนาะ ถ้าจะเอาทุนมาซื้อเบ็ดแปดก็น่าจะต้องเอามาสักพันหนึ่งนะ แต่ว่ารอบนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆ อื้อหือมึงเสกอะไร เสกแล้วคือไม่เอาช่องแรกมาให้ด้วย เสกสวยนะ แต่ว่าไม่มีช่องแรก เออ อย่างงั้น มันต้องอย่างงั้น กางเขนเพื่อน โอ้โห ไม้กางเขนช่องแรก โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ ไอ้เหี้ย ช่องเดียวทุกคน ช่องเดียวเท่านั้น ช่องสาม ช่องเดียว คือถ้าเราได้ไม้กางเขนช่องสามเมื่อกี้นี่คือ เราได้ซื้อแล้วนะ เบ็ดแปดอะ เรามีทุนพอซื้อแล้วนะ แต่มันไม่ได้ไง ประเด็นอะ อืม ก็ปั่นต่อไป เกมนี้คือมันไม่มีตัวคูณข้างนอก ก็เลยต้องรอให้มันได้แต่ตัวใหญ่ๆ หรือไม่ก็คอมโบมันไหลนะทุกคน หรือภาวนาให้น้องนกกับน้องหมาของเราเสกให้มันสวยๆกว่านี้หน่อยนิดนึง คิว อื้อหือจะรอดไหมเนี่ยกู กลับมาสี่ร้อยเท่าทุนเหมือนเดิม สวยเพื่อน สิบ ช่องสาม อ่า อ่า ไม้กางเขน ได้ เอ ต่อ เอ้า เฮ้ย มาอย่างงี้ก็สวยดี เข้าเองไปเลย โอ้ ไม่ต้องซื้อ ถึงจะซื้อก็ยังซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่ถึงหกร้อยนะทุกคน ยังมีอยู่ห้าร้อย อ่ะ มา เราเลือกนะ เราไม่สุ่ม ไม่อยากเสี่ยง สุ่มไปได้ห้าคูณหนึ่งนี่ก็ไม่ไหวนะ จบเลย อุตส่าห์เข้าฟรีทั้งที สวย ไม้กางเขน เอ้ยไม่ใช่ ไม้เท้า ไม่ใช่ไม้กางเขน อื้อหือ ไม่ได้ เอ อย่างน้อยได้ เอ ช่องแรกก็ยังดีนะ แต่ว่าอ่ะ ก็ยังโอเคอยู่ มันเข้าเองไง ได้เท่าไหร่ก็กำไรแหละ สวย อ่ะ สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาท ได้อยู่ ฟรีนี้เข้าเอง หกร้อยห้าสิบหกบาท อ่ะ ย้ำเบ็ดแปดหน่อยละกัน ขอดีๆนะเพื่อน ไม้นี้กูซื้อ เออ เอาเหมือนกันไปเลย อื้อหือ ยากอยู่ ยากอยู่ถ้าจะให้มันได้ตัวเดียวกันนะ โอ้โห โอ้โห อ่ะ ยังได้สิบเก้าบาท ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ ได้เยอะจัด สามสิบเอ็ดบาท <laughs> อ่ะ เอาไป อีกรอบหนึ่ง สุดท้ายแล้ว จัดมารอบนี้ ไม้นี้ขอดีๆ เสกให้มันดีๆหน่อย ขอร้อง เออ มาเคช่องแรก เค อืม ได้คิว เคเพื่อน สวย เออ นั่นแหละ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดบาท เหมือนกันไปเลย อื้อหือ ก็รู้ว่ายาก แต่ก็ยังอยากได้ เจ อืม อ่ะ ยังได้อยู่ ถือว่าได้ทุนคืนก็โอเคแล้วทุกคน ได้กำไรด้วย นิดหน่อย ไม่เกลือก็ดีแค่ไหนแล้ว เค อ่ะ ได้สิบ แล้วก็ได้เคต่อด้วย อ่ะ ถือว่าไม้นี้ดีกว่าไม้ที่แล้วอยู่ ไม้ที่แล้วได้สามสิบเอ็ดบาท เออ เอาสี่พันสี่ อืม อ่ะ ย้ำเบ็ดแปดอีกสักรอบแล้วกัน เผื่อมันจะมาอีกสักรอบหนึ่ง มา โอ้โห มึงเสกอะไร บางทีก็งงๆกับเขาเหมือนกันนะ น้องหมากับน้องนกเนี่ย อ่ะ เออ เสกให้มันดีๆหน่อย เสกอะไรก็ไม่รู้นะบางทีห่างกันเป็นโยชน์เลย สวย โอ้โห ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ไม่ได้แล้ว อย่าซื้อซ้ำเบ็ดเดิมแค่นั้นแหละ พอ ไปเบ็ดสิบ สิบ อือหือ อือหือ แล้วไม่คอมโบด้วย เอาให้รอดนะเบ็ดสิบ อืม เอาให้รอดได้ตา เอ้า แตกใน เอาดี หกร้อยเจ็ดสิบสอง แตกในไปอีก เออ จัดมาหนักๆ อื้อหือ เอาหน่อยเว้ย เสกหน่อย เสกหน่อยเพื่อน โอ้โห เสกหน่อย โอ้ จบละ โอ้ ไม่มีวี่แววว่าจะเสกเลย เออ สวยได้ตาได้งู พันหนึ่งไปดิ โอ้ สิบช่องแรก อือหือ สิบ สวย เฮ้ย ไม่ต้องเสกก็ได้ อ่ะ สามพันเก้าร้อยยี่สิบหก ไม่ต้องรอให้เสก ไม่เสกเลยดีกว่า ไม่ทำอะไรเลย ยืนนิ่ง ไม่ต้องทรงต้องเสกมันแล้ว อ่ะ จบ ยี่สิบสองหมุน ไป กินนิ่มไปสี่พัน ปรับเป็ดเลย ขอเบ็ดยี่สิบหน่อยละกัน อุตส่าห์ ปั่นมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว รู้งี้ปรับขึ้นเบ็ดสิบตั้งนานแล้วนะ ไม่น่าไปเสียเวลากับเบ็ดแปดเลย เสียเวลาไม่เท่าไหร่ เสียตังค์ด้วย ขาดทุนอีกเบ็ดแปด โอ้โห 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 ถามจริง จะไม่เสกเลยเหรอ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้เจอยู่ งูช่องแรก เอ้า เอาไหล คอมโบ สวย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท เราได้ทุนคืนแล้วนะ อีกสองหมุน สองหมุนนี่คือกำไรนะ สวย เอ้า ได้หมาไปดิ สวยงาม สามพัน สิบ ช่องแรก อ่า เรียบร้อย แตกหมื่น ห้าพันสามร้อย นี่ไม่ได้เสกเลยนะ คือพี่แกสองคนนี่คือยืนหัวโด่ไม่ทำอะไรเลย ยืนทุบอย่างเดียว อ่ะ จบ เจ็ดพันหกสามสิบเจ็ด โอเค ทุกคนก็ได้เลิกพอแล้วนะ สำหรับทุนสี่ร้อย ก็กำไรหมื่นหนึ่ง ถือว่ามาไกลมากนะทุกคน เกือบหมดแล้วนะ กับเบ็ดแปดนะ โชคดีที่ยังแตกให้อยู่ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย